อีกหนึ่งบ้องอาถรรพ์รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำเดือนตุลาคมมีผู้เข้าชิงทั้งหมด 8 คน คิดว่าใครเหมาะสมกับรางวัลอาถรรพ์นี้ก็คอมเมนต์มาทายกันได้นะ ถ้าตัดอคติผมให้ไบรอันเอมบูโมยิง 3 จ่าย 1โคตรโหด มาดูประวัติในซีซั่นนี้ของบ้องอาถรรพ์กันว่าหรรษาแค่ไหน เดือนแรกเดือนสิงหาคมเป็นของแจ็คกรีลิชครับที่ยืมตัวไปเอเวอร์ตันผลงานในเดือนนั้นเนี่ยทำไป4แอสซิสต์แต่พอหลังจากได้บ้องอาถรรพ์ปุ๊บเหลือแค่ 1 ประตู มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมั้ง แต่บ้องอาถรรพ์มันใช้ไม่ได้กับจอมมารไงเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ผู้เล่นยอดเยี่ยมของเดือนที่แล้วเดือนกันยายน แต่ลองฟังดีๆนะ เดือนกันยายนฮาแลนด์ทำไป 5 ประตูกับ1แอสซิสต์แต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเหลือแค่ 3 ประตู ก็อาถรรพ์นิดนึงแล้ววะ แต่ที่แน่ๆฮาแลนด์ดีพอที่จะมีชื่อเข้าชิงรางวัลนี้อีกรอบหนึ่งในเดือนนี้ มาดูผลงานของผู้ท้าชิงกันครับ คนแรกแมตตี้แคชจากแอสตันวิลล่าทำไป 1 ประตู 1 คลีนชีตในเกมเดียวกันคือชนะแมนซิตี้ไป 1-0 รวมถึงพาแอสตันวิลล่าบินสูงครับ ชนะ 3 เกมรวดในเดือนตุลาคม คนที่ 2 กองกลางพันดุชาวบราซิลจากนิวคาสเซิลบรูโน่กิลมาไรส์ทำไป 2 ประตูและแดนกลางแน่นปึกเพราะดวลชนะไปกว่า 23 ครั้ง คนที่ 3 อสูรกายที่ไม่สนอาถรรพ์ใดๆทั้งสิ้น เออร์ลิงเบลฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำไป 3 ประตูจากการยิงตรงกรอบ 8 ครั้ง แถมสถิติโคตรโหดด้วยนะ ยิงไป 12 เกมติดที่ลงสนามทุกรายการ แต่หยุดไปแล้วเพราะว่ายิงแอสตันวิลล่าเกมล่าสุดไม่ได้ คนที่ 4 จูเนียร์ครูปี้กองหน้าดาวรุ่งจากบอร์นมัธลงเล่นแค่ 2 เกมแต่ทำไป 3 ประตูกับสร้างโอกาสอีก 1 ครั้ง และคนนี้ผมว่าเต็งจ๋าๆเลย My name is Brian Mbeumo จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไป 3 ประตู 1 แอสซิสต์ทำให้แมนยูไนเต็ดชนะ 3 เกมรวด คือถ้าตัดเรื่องอาถรรพ์อะไรเนี่ยเอ็มบูโมผมว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว มีส่วนร่วมกับประตูไปทั้งหมด 4 ประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเดือนที่ผ่านมา คนที่ 6 นอร์ดี้มูเกเล่กองหลังสารพัดประโยชน์จากซันเดอร์แลนด์ทำได้ 1 ประตูด้วยแล้วก็การดวลชนะในอีก 24 ครั้ง คนที่ 7 อีกอร์เทียโก้กองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ดทำไป 2 ประตูจากการยิงตรงกรอบ 7 ครั้ง และคนสุดท้ายคูเลียนทิมเบอร์อันนี้เวอร์จริงกองหลังจากอาร์เซนอลทำไป 3 คลีนชีตไม่เสียสักประตูในเดือนที่ผ่านมาจากการดวลชนะอีก 19 ครั้ง รอดูครับรางวัลนี้น่าจะประกาศภายในสัปดาห์หน้า ถ้าใครได้บ้องนี้ไปก็โชคดีเหลือกัน